วันนี้นะครับรถนิยมของเราเรามีภารกิจนะครับสำหรับรถเจ้า Rover Mini คันนี้ พอดีเรามีโปรเจกต์ที่จะไปที่งาน Mini Mountain นะครับที่เขาใหญ่ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราลองสร้างรถ เซตรถขึ้นมา1คันแล้วไปที่งานดีกว่าเราก็ตั้งชื่อมันไว้ว่าไอ้หนูแดงนะครับเพราะว่า มีความหลังกับมันพอสมควรเพราะว่าเคยทำรถ Mini สีแดงขาวไปค่อนข้างเยอะนับรวมๆกันก็ประมาณ 7-8 คัน ก็ยังเป็นสีที่ชอบอยู่เหมือนเดิมครั้งนี้อยากจะแต่งให้มันเป็นแรลลี่มอนติคาโลนะครับ ก็ไม่รู้งานจะออกมาไงวันนี้ติดงานเอามาแซงคิวก่อนส่วน KE 25 ใน เยอรมัน ปะทะญี่ปุ่นปะทะเยอรมันก็ยังจอดอยู่ด้านนอกเลย วันนี้เคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้ววันนี้เรามีอะไรที่เราจะพาไปชมด้วยพอดีได้รับการติดต่อจาก คุณหมอท่านหนึ่งนะครับเป็นนายแพทย์ เรียกกันชื่อเล่นหมอหนึ่งนะครับซึ่งรู้จักกันดีในนามของ Mini car thailand แต่ mini car ของเขาเนี่ยความหมายเนี่ย อาจจะไม่ใช่รถ Mini แบบนี้แล้วมันเป็นรถอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้ถ้าเสร็จงานตรงนี้ต้องรอสีแห้งเลยเราพาคุณผู้ชมไปชมกันดีกว่าว่า Mini car thailand มันคืออะไรแล้วรถ mini car ในแบบฉบับแบบ custom แบบนั้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันขับ แล้วมันได้อารมณ์แบบไหนน่าจะสนุกแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราโม่งานเราก่อนดีกว่า
Else too. I never knew the rules, because I've never had a girlfriend. I suppose I've got a lot to learn. I don't know anything. I'm only 17. I go to public school. They never taught me anything I need to learn. But someone told me where to find out. Out where the lights are red and the pretty ladies call from their shop floors. Out where the films are blue and the licensed places never shut their doors. I will go there, bingo! I will find out.
เป็นนั้น เรียบร้อยนะครับสำหรับไอ้หนูแดงนะครับ โอ้โหครั้งนี้ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ละเมียดนิดนึงอยากให้งานมันออกมาดีนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับชุดป้องกันสารเคมีนะครับจากกาซูลิตสปอนเซอร์ใจดีของเรา ก็เดี๋ยว ต้องไปอาบน้ำอาบท่ากันแล้วครับเพราะว่า พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้แหละเดี๋ยวเตรียมตัว พาไปชม Mini car Thailand ไปดูว่ารถ Hot Rod Custom แบบที่กำลังฮอตฮิตกันในตอนนี้หน้าตามันเป็นยังไง นี่นัดเขาไว้ตอนเย็นพอดี ยังไงเดี๋ยว เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำท่าไปเจอกันครับ
And then I really found out where the lights are red and the pretty ladies call from their shop floors. Out where the films
ถ้าพูดถึง Mini นะครับ ในมโนภาพของคนส่วนใหญ่ คงจะนึกถึงเจ้ารถเล็กๆนะครับน่ารักน่ารัก วิ่งไปไหนมาไหนแล้วก็มีแต่คนมองนะครับคงหลีกหนีไม่พ้นเจ้าตัว Mini คลาสสิก อย่างที่ผมนั่งอยู่เนี่ย และครั้งนี้ก็คงเป็นอีกครั้งที่ พวกเรารถนิยมได้มีโอกาส นำมันมาทำนะครับก็ด้วยความบังเอิญที่ มีรุ่นพี่เขาฝากมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมีรถประมาณนี้งี้งี้เราก็บอกเอ้ยคงใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าเราทำกันบ่อยแล้ว ก็เอามาทำแล้วตัวนี้นะครับจับแต่งกายแปลงโฉมกันไปนะครับส่วนงานมันออกมายังไงก็ ตอนนี้มันยังครึ่งกลางๆอยู่นะครับก็ทำได้บางส่วนทำการ ประกอบนะครับทำสีไปแล้วก็มีการประกอบทำเครื่องทำนู่นทำนี่แต่ที่เหลือที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือ prop ต่างๆนะครับที่เราจะใส่ลงไป ก็ยังไม่รู้ว่างานมันจะออกมาแบบไหน แต่ว่าความพิเศษ ของเทปนี้นะครับ ถ้าพูดถึง Mini มันยังมีรถอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเราเห็นในสื่อต่างๆ ที่เราเคย ชมในเว็บไซต์หรือว่าอะไรต่างๆ เราไปสะดุดกับคำว่า Mini car Thailand นะครับ ซึ่งเป็นรถ กึ่งของเล่นนะครับ เป็นรถเขาเรียกว่าเป็นเครื่องประดับตกแต่ง แล้วก็สามารถ ใช้งานขับเคลื่อนจริง ๆ ได้ นะครับมุมมองของคนทั่วไปอาจจะมองว่ามันเป็นของเล่น ของคนรวยเป็น rich man toy หรือว่าอะไร แต่ผมว่าณวันนี้ มันมีคนที่ทำงาน custom แบบนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะไปเยี่ยมชมกัน แล้วก็พาไปรู้จักกับคำว่า Mini car Thailand ว่า หน้าตาเขาเป็นยังไงแล้วมันใช่แบบนี้หรือเปล่า เอาละครับตามสัญญาครับ หลังจากที่อยู่ที่สตูดิโอโรงรถนิยมนั้นเราประกอบรถ พ่นสีแล้วก็ประกอบรถ Mini อยู่ แล้วก็มีข้อสงสัยว่า เฮ้ย ไอ้รถลักษณะที่เป็น custom แบบนี้แล้วใช้ชื่อว่า Mini car Thailand มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ตอนนี้เรามาอยู่ที่บริเวณย่านลำลูกกานะครับ เดี๋ยวต้องสวัสดีกันอีกครั้ง สวัสดีครับหมอหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
หมอหนึ่งครับ
ครับ
ผมเคยเห็นหมอหนึ่ง ทาง media ทางสื่อที่เคยไปออกรายการเดียวกันนั้นไปออกรายการทไวไลท์ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็สนใจแล้วเลยคิดว่าเฮ้ยวันเนี้ยน่าจะพาแฟนๆรายการรถนิยมของเราได้มาดู
ยินดี ยินดีต้อนรับเลยครับ
รถลักษณะแบบนี้ที่ใช้ชื่อว่า
ครับ
Mini car Thailand
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องถามหมอหนึ่งก่อนว่า ลักษณะแบบเนี้ยมันมีจุดเริ่มต้นอะไรยังไงครับหมอหนึ่งครับ
ก็เริ่มต้นเลยก็คือผมเป็นคนพื้นฐานเป็นคนชอบรถ
ครับ
อันที่สองก็เคย ซื้อรถแนวเนี้ยมาแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ตัวตนก็เลยมา custom เองเลยทำทุกอย่างเอง
ครับ อือฮึ
ทำไปทำมาออกมาเป็นรถ ใกล้ๆมาเริ่มมีคนสนใจ <laughs> เลยจำเป็นจะต้องทำสนอง
เดี๋ยวเท้าความก่อนได้ไหม ที่ผมเรียกหมอหนึ่งเนี่ยเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นสัตวแพทย์แล้วมาทำรถเนี่ยผมว่าแปลกแล้วหมอหนึ่งก็เป็นหมอเหมือนกัน
ครับ
อ๋อเป็นนายแพทย์ใช่ไหมครับครับผมแล้วก็มาสนใจทางด้านกลไกเครื่องยนต์กลไกอะไรต่างๆ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะมันเราเริ่มต้นจากการเป็นคนซื้อก่อนหรือเปล่าเป็นผู้บริโภคก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่เป็นผู้บริโภคก่อนเริ่มต้นเป็นผู้บริโภคแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
อยากจะให้มันใกล้เคียงกับตัวเรามากที่สุด
อืม
เลยต้องอะยังไงดีดัดแปลงถ้าเป็นพวกเราก็ไปเสริมเติมแต่ง <laughs> ไป
อืม อืมอืมอืม
ร้อยไหมเป็นเลิกกัน
ความตามความสนุกไป
ถูก
ครับ
ก็สุดท้ายก็เลยมาเป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ไอ้รถลักษณะแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันมีชื่อสากลเรียกไหมครับต้องถามหมอหนึ่งเลย
ชื่อสากลตอนเนี้ยมันแต่ละประเทศอะมันเรียกกันไม่เหมือนกันเลยครับพี่
บางทีผมเขาเห็นกันเรียกกันเลยลงท้ายด้วยหลอดตลอด
ใช่ใช่ใช่
บางคนก็เรียกเป็น mini car บางคนก็เรียกเป็น custom เป็น
ใช่แต่ชื่อกลาง
toy เป็นเลย
ชื่อ ชื่อกลางเลยครับพี่ที่ผมไป
ครับ
search มาจึงมาตั้งเป็นชื่อผมเองก็คือ คำว่า mini car
ครับ
Mini car เป็นการย่อ car ลงมา ผมก็เลยเอาเป็น mini car และ thailand เลย ง่ายๆ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร
จริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยบ้านเรากับต่างประเทศอันไหนทำก่อนกันครับ
ต่างประเทศครับ เกิดมาประมาณสัก
มีประวัติมีเรื่องราวอะไรไหมครับหมอหนึ่ง
40-50 ปี มีครับ ก็คือประวัติเรื่องราวคร่าวๆเนี่ยรถพวกนี้มันจะเป็นรถแนว Mini ก็จำกัดความว่าเป็นคำว่า mini car ก็แล้วกัน
ครับ
mini car แต่ละประเทศเนี่ยมันเกิดมาจากรถของเล่นที่
อืม
พ่อทำให้ลูกแล้วไปไปมาๆลูกดันโตขึ้นมาแล้วก็อยากจะทำให้ลูกและทำให้ตัวเองด้วยก็เลย
ครับ
ขยายมันขึ้นมาพอขยายเสร็จปุ๊บเมื่อก่อนยังใช้เท้าถีบอยู่
ใช่ครับ
ใช้เท้าถีบเหมือนรถจี๊ปเหล็ก
อ่าฮะ
ไปมามันเริ่มมีนวัตกรรมด้านเครื่องยนต์มา
อ่า
ต่างประเทศเขาจะไปเอาพวกรถไถ
อ่า
รถตัดหญ้ารถหญ้าฝรั่งที่ใช้เป็น
ครับครับใช้เพื่อการเกษตร
ใช่แล้วก็เอา body ด้านบนออกโยนทิ้ง
ครับ
แล้วก็ปั้นงาน custom ลงไปครอบฟึบ
ครับ
นี่พอไอผมก็ไปต่างประเทศมาก็เห็นพวกนี้ด้วยแล้วก็เคยซื้อรถพวกนี้ด้วยก็เลยไปมา
อืม จุดเริ่มต้นอยู่ประเทศอะไรตอนที่หมอหนึ่งไป
นิวซีแลนด์
อ่า
ไปนิวซีแลนด์เห็นแล้วเฮ้ยอยากได้อะ
ครับ
แต่ไม่มีขายก็เลยถามฝรั่งเฮ้ยมีขายไหนบ้างเขาบอกว่ามันเป็นงาน
อ่า
custom คุณต้อง handmade เอาที่ garage ของคุณเอง
อ่า
เอาไงดีวะทำก็ล้มเลิกไปจบไปไปมามาเจอรถที่มันเอ้ยมันมีขาย
อ่า อ่า
ในไทยก็เลยซื้อ
ลองมาซื้อดูก่อนโอเค
ลองมาซื้อดูมาสู้ก็มันก็ยังไม่โดน
อ่า
สุดท้ายก็เลยต้องมาทำเองนี่แหละครับ
ยังไม่โดนนี่คือบางอย่างบางจุดอาจจะมีจุดที่เรายังไม่พอใจในระดับของเรา
ใช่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 ก็หลายๆจุดประมาณ9จุดก็เลยเอาทั้งหมดมาแก้เป็นตัวตนผมเองเลย
อืม
นั่นแหละครับ
โอ้โหนี่คือจุดเริ่มต้นแล้วก็ประวัติความเป็นมาของ mini car
ใช่ครับ
แล้วเริ่มต้นเป็น shop เป็นรูปเป็นร่างเป็นเริ่มจากการเล่นแล้วกลายมาเป็นเชิงพาณิชย์ได้ยังไงครับ
ก็ช่วงแรกย้อนหลังไปมาเมื่อ6เดือนนับจากวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
6เดือนที่แล้วเนี่ยก็พอตัดสินใจว่าเดี๋ยวฉันจะ custom เอง
ครับ
เมื่อ6เดือนก็ทำไปทำมาออกมา1คันพอออกมา1คันเสร็จ
เริ่มมีลูกค้าชอบ
มีชอบก็เป็นอาจารย์ผมแหละชอบ
อ่า ครับ
คนนั้นคนนี้2 3คัน4คัน5คันจนสั่งเอ้ยไปไปมามาเราพาณิชย์ดีไหมพอเริ่มพาณิชย์เสร็จยอดตอบรับดี
อืมกระแสตอบรับเริ่มมา
ก็เลยจำเป็นจะต้องทำ
อ่าฮะ
ประมาณนี้ครับนี่คือที่มาที่ไปคร่าว
อืม ทีนี้เรื่องของโน้ตฮาวการพัฒนาต่อยอดอะไรต่างๆ
ๆครับ
หมอหนึ่งใช้วิธียังไงบ้างครับ
ก็
ในการผมเชื่อว่าในเรื่องของเครื่องยนต์แม้กระทั่ง body เองหรือว่าอะไรต่างๆต้องใช้ผู้ชำนาญการอะไรบางอย่างมาช่วยปรับปรุงพัฒนา
ครับ ใช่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  ครับ
ของ Mini car Thailand มีอะไรบ้างครับ
ก็เริ่มต้นจากโครงรถนะครับโครงรถพอดีมีเพื่อนเป็นอาจารย์วิศวกรรมยานยนต์
ครับ ครับ
ก็เลยโยนโจทย์ให้เลยต้องการทำรถไซส์อย่างนี้แบบนี้
อ่าฮะ
คำนวณค่า ค่า CG
ครับ
ให้หน่อยคำนวณค่าซับแรงคำนวณแรงบงแรงบิดต่างๆแล้วมีการเซ็นรับรองด้วย
เรียกได้ว่าถูกต้องตามหลักวิศวกร ครับ
ครับแล้วก็มีเป็นพี่ชายเป็นรุ่นพี่รุ่นเป็น จะใช้คำว่าไงนับถือเป็นพี่เลยฮะแต่เป็นอาจารย์อยู่คณะศิลปกรรม
ครับ
มหาลัยหนึ่ง
ครับ
แนวงานปั้นเลย
อ๋
ก็เลยบอกพี่ผมต้องการ
อ
โรลส์รอยซ์หนึ่งคัน ที่ไม่
นี่คือ prototype แรกใช่ไหมครับ
ใช่ต้องการโรลส์รอยซ์หนึ่งคันแต่ต้องการเป็น Mini เล็กๆนะเขาก็งงๆนั่นแหละพี่ไปคิดต่อแต่ให้ความเป็นไทยใส่เข้าไปด้วย
ครับ
เขาก็เลย ประมาณเนี้ยปั้นออกมาอย่างเงี้ยให้เห็น
ได้โมเดลเป็นรูปแบบ
เป็นประมาณนี้
ลวดลายประมาณนี้
อ่ะฮะใช่แล้วก็เครื่องยนต์ก็พอดี ไปสั่งเป็นเครื่องยนต์200ซีซีกับเครื่อง210ซีซีเอามาใส่
ครับ
เป็นเครื่องวางกลาง ครับ
เดี๋ยวหมอหนึ่งขออนุญาต
ครับ
วันนี้รถนิยมเรา คงไม่ต้องมาเหมือนรายการอื่นไม่ต้องมาเหมือนรายการอื่นเหมือนใครใดๆก็ตามที่มาพูดคุยกับหมอหนึ่งวันนี้ผมอยากจะผ่าทุกอย่างอ่ะ
ครับ <laughs> ได้ยินดียินดี
ผมอยากจะให้หมอหนึ่งพาไปดูว่า
ยินดี
ไอ้วิธีการทำแบบนี้แล้วก็วิธีการปรับแต่ง
ครับ ครับ
เราก็ลื้อกันออกมาดูว่าเฮ้ยแต่ละส่วนมันประกอบด้วยอะไรระบบขับเคลื่อนเป็นยังไง
ได้ได้ ได้ครับ
ระบบเบรกทุกอย่างเป็นยังไงแล้วก็
ได้ครับ
ระบบโครงสร้างที่เราเห็นทั้งหมดทำจากอะไรอะไรยังไงวันนี้จะได้ความรู้กันแบบเต็มๆ
ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปดูกันว่าถ้ายกมันออกมาแล้วผ่ามันออกมาแล้วข้างในมันมีอะไรแล้วมันมีอะไรที่หมอหนึ่งคิดว่าเป็นไฮไลท์ที่ Mini car Thailand ไม่เหมือนคนอื่น
ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันช่วงหน้าครับ
ครับ
So I went up to town and got some money out. I found myself a bar where all the lovely ladies offered me their help. And then I really found out where the lights are red and the pretty ladies go from their shop floors. Out where the films are blue and the licensed places never shut their doors. Yes, I went there, bingo, and I found out. Yes, I discovered, bingo, what the fuss is about.